เรียนคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉัน นางสาวตรีดาว รองสวัสดิ์ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านหินผุด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 2 ขอรายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ปีการศึกษา 2563 ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับปฐมวัย ด้านบริหารจัดการชั้นเรียนค่ะ ดิฉันมีอุดมการณ์ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียนที่ว่า มุ่งมั่นสรรหา ศึกษา สู่ศิษย์ เสริมสิ่งที่มีพัฒนาเด็กดีมีคุณภาพ ศิษย์มีความสำคัญเท่าเทียมกัน โดยให้ความรักความอบอุ่น เปรียบเสมือนลูก โดยมีคติที่ว่า ลูกใครไม่สำคัญ ลูกศิษย์ฉันสำคัญกว่า จากประสบการณ์ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนสำหรับเด็กปฐมวัยในแต่ละปี เด็กมีความสามารถในการเรียนรู้ที่แตกต่างกัน ซึ่งมีสาเหตุมาจากพื้นฐานครอบครัว การอบรมเลี้ยงดู ความรัก ความอบอุ่น ที่ได้รับมาจากครอบครัว เด็กบางคนผู้ปกครองไม่มีเวลาในการอบรมเลี้ยงดูเด็ก ซึ่งปัญหาต่างๆ เหล่านี้ส่งผลต่อพัฒนาการและการเรียนรู้ของเด็ก ในฐานะของครูผู้สอนเด็กปฐมวัย จึงต้องมีหลักในการบริหารจัดการชั้นเรียน ให้สอดคล้องกับความต้องการของสถานศึกษา ชุมชน และพัฒนาเด็กได้เหมาะสมกับวัยทำให้มีการจัดการเรียนรู้ ปรับการเรียน เปลี่ยนการสอนด้วยเทคนิค STAR Model ซึ่งมีขั้นตอนในการบริหารชั้นเรียน 4 ขั้นตอนได้แก่ ขั้นที่ 1 S Student นักเรียน มีการติดตามนักเรียนโดยใช้วิธีการออกเยี่ยมบ้าน นักเรียนเป็นรายบุคคลเพื่อติดตามสอบถามความเป็นอยู่ และให้คำแนะนำปรึกษา ร่วมมือกับผู้ปกครองในการช่วยเหลือเด็กนักเรียน ขั้นที่ 2 T เทคนิค คือรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ครูจะใช้เทคนิคการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย เน้นให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติจากของจริง เรียนรู้จากการเล่นสัมผัสจับต้องสิ่งของต่างๆ เช่น การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การทดลองทางวิทยาศาสตร์ การศึกษานอกสถานที่ การจัดการเรียนการสอนแบบโครงงาน และการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบมอนเตสซอรี่ ซึ่งกิจกรรมต่างๆ เหล่านี้ส่วนใหญ่จะเน้นให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติ ปฏิบัติกิจกรรมด้วยตนเอง ครูเป็นเพียงผู้คอยให้ความช่วยเหลือห่างๆ ขั้นที่ 3 A Action ขั้นจัดประสบการณ์การเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริงของเด็กนักเรียน ขั้นนี้นักเรียนจะเป็นผู้เสนอความคิดเกี่ยวกับสิ่งที่ตัวเองอยากรู้สงสัย และคิดหาคำตอบด้วยตนเอง เช่น กิจกรรมการเรียนการสอนแบบโครงงาน เด็กจะร่วมกันระดมความคิดในสิ่งที่ตนเองสงสัย อยากรู้และคิดหาคำตอบ และจะร่วมกันคาดคะเนเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น รวมตัวร่วมด้วยช่วยกัน เพื่อหาสื่ออุปกรณ์ที่จะใช้ในการทดลอง ลงมือทดลองจากข้อเท็จจริง และสุดท้ายร่วมกันหาคำตอบจากการทดลอง ซึ่งขั้นตอนนี้ ครูมีหน้าที่แค่ช่วยเหลือห่างๆ และคอยให้คำแนะนำปรึกษา ขั้นที่ 4 นะคะ R Research ครูต้องมีการวิจัย ทั้งวิจัยเบื้องต้นและวิจัยเบื้องลึก การทำวิจัยไม่จำเป็นต้องเป็นการแก้ปัญหา แต่อาจจะเป็นการวิจัยเพื่อการพัฒนา หรือวิจัยในชั้นเรียน ที่มีการหาประสิทธิภาพตามหลักวิชาการ ซึ่งจากการจัดประสบการณ์การเรียนการสอนสำหรับเด็กปฐมวัย ที่ผ่านมา จะพบว่าเด็กปฐมวัย บางคนมีพัฒนาการไม่เป็นไปตามวัย มีปัญหาในเรื่องของการใช้กล้ามเนื้อเล็ก และการประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตา ดิฉันได้ใช้กล่องพยัญชนะแสนกลมาเพื่อแก้ปัญหา พบว่าหลังจากการจัดกิจกรรมด้วยกล่องพยัญชนะแสนกล เด็กมีความสามารถในการใช้กล้ามเนื้อเล็ก และการประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตาสูงขึ้น ซึ่งกล่องพยัญชนะแสนกลตัวนี้นะคะ จะเป็นกล่องของเล่นที่เด็กสามารถใช้กล้ามเนื้อมือ กล้ามเนื้อเล็กในการหยิบจับ เปิด ดึงกล่องเสมือนเปิดหนังสือ หรือดึงลิ้นชัก และทำกิจกรรมสร้างสรรค์เช่น การปั้นดินน้ำมัน การระบายสี การฉีกปะกระดาษ ลงในกล่องพยัญชนะแสนกล ซึ่งกิจกรรมนี้จะช่วยส่งเสริมให้เด็กมีความสามารถในการทำกิจกรรมได้นานยิ่งขึ้น นอกจากดิฉันใช้ STAR Model ในการพัฒนาเด็กปฐมวัยแล้ว ยังใช้พัฒนาเด็กพิเศษเรียนร่วม กลุ่มเด็กที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้และสมาธิสั้น ส่งผลให้เด็กที่สมาธิสั้น เด็กกลุ่มนี้มีสมาธิในการทำงานเพิ่มมากขึ้น และได้รับรางวัลเหรียญทองจากกิจกรรมการแข่งขันวาดภาพระบายสี ประเภทเด็กที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ระดับชั้นป .1 ถึงป .6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 69 จังหวัดนครศรีธรรมราช จากการดำเนินงานทั้งหมดเป็นการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่เป็นระบบ และส่งเสริมพัฒนาการของผู้เรียนอย่างเป็นองค์รวม รอบด้าน ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา ตลอดจนการส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ และกระบวนการคิดของเด็ก เพื่อให้เด็กเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ มีพัฒนาการที่สมบูรณ์ตามวัย และมีความพร้อมสำหรับการเรียนรู้ และการใช้ชีวิตในบริบทของการเปลี่ยนแปลงในโลกศตวรรษที่ 21 ค่ะ ขอบคุณค่ะ